นะครับจัดส่งกันอีกแล้วกับระบบไฟทาดานะครับ ขอขอบคุณตลาดดีมาร์เก็ตด้วยอันนี้มาซื้อเพิ่มนะครับเมื่อก่อนเอาไปก็ หกดวงอันนี้ก็มารับเพิ่มอีกหกดวงนะจ๊ะ ตลาดดีมาร์เก็ตอยู่ตรงไหนนะคุณพี่
เอ่อพานทองค่ะ
พานทองเนาะเป็นตลาดใหญ่อยู่นะ อ๋อตลาดดีมาร์เก็ตที่ว่าดังๆอะนะที่ดังๆใน TikTok ว่ะอ่า หกดวงรับเพิ่ม วันนี้พี่ผู้ชายที่เขาเคยมาเขาไม่ได้มาเนาะ
ไม่ได้มาค่ะ
ไม่ได้มานะวันนี้มาเอาแทน นะครับ แสงแรงจัดจ้านนะครับ สิงใหญ่พัดลมใหญ่นะครับ ตอนส่งสินค้าเราเช็คทุกตัวนะครับอืมแสงแรงนะครับ โคมใหญ่นะครับดูแลหลังการขายให้ด้วยนะจ๊ะ โอเคนะครับขอบพระคุณมาก